สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเนาะจ้าที่มา รับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าวันศุกร์วันที่5เดือน4มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลลาวพัฒนาของวันพุธจ้า วันพุธวันที่3เดือน4สำหรับลาวพัฒนาของวันพุธวันที่3มีแนวทางของเฮาพลาดไปเนาะจ้าแอดจอยให้ไปที่เด่นสำหรับสุดเด่นให้ไปที่2กับ3วิ่งรูด สำหรับผลจะ6ตัวคือ60 19 59ล่าง6ตัวคือ60ล่างสุด4ตัวก็คือ19สำหรับบนก็คือ959ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะสำหรับสูตรเด่นของเฮามี79สูตรกันของเฮามี39บนมา59โอ้โหเครียดเลยมาแบบนี้ มื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันเนาะจ้ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะตามต่อละกันเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันศุกร์วันที่5จ้า ฝากตามต่ออีกละกันเนาะจ้ะมื้อนี้วันศุกร์แล้วก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้ะเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้ะแนวทางกะมีเข้ามีหลุดจะสูตรการคำนวณมีเข้าแล้วก็มีหลุดจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็จัง คอยตามนะจะถ้าบ่มักบ่ชอบก็จังใดก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะช่วงนี้รู้สึกว่าแนวทางทุกๆแทบทุกๆแนวทางสิค่อนข้างจับทางยากไปอีกนิดหนึ่งเนาะจะช่วงนี้น้องบัวสิเป็น หุ้นนี่เคอีหุ้นห้างเซ็ง ฮานอยก็มาได้แบบ โอ้โหช่วงนี้แนวทางค่อนข้างอยากจับ เลขยากเนาะจ้ะ สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อจากสุดเด่นให้ไปที่เด่น3กับ5วิ่งรูดจ้า ไซวิ่งไซรูดก็เฮามักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้า เด่นอยู่2ตัว3กับ5วิ่งรูดจับคู่3จับไปที่35 36 37 38 39สำหรับเด่น หาวิรุณหาจับคู่ไปที่56 57 58 59ตามด้วย50นี่คือชุดเด่นจ้า สำหรับตัวกัน23อย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจ้า24 25สำหรับชุดเด่นของเฮา59 59นี่คืองวดก่อนมาบนเนาะจ้ะตรงๆเนาะถ้ามักถ้าชอบตัวเดิมก็คือตามได้ถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะช่วงนี้ รู้สึกว่า แนวทางก็ระวังไว้ด้วยล่ะค่ะเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนามาตัวเดิมๆซ้ำๆวันติด 2-3 วันติดก็มีเส้นเดียวกันเนาะจ้ะ สำหรับ3ตัวจ้ะ2 3 5 5 5 0 4 2 3 8 5 3นี่คือสูตร3ตัวบนจับให้4สูตรจ้า3ตัวบนถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจจังได้กระจังคอยตามเนาะจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวขอเน้นไปที่8 5 3 2 3 5กันขอเน้นไปที่2 4เด่นหาวิรุธหาสุดเด่นเน้นไปที่50 58 38 35แนวทางหวยลาวพัฒนาของวันศุกร์มื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าไอ้จอยกะ ลงให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยสุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอนะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับแนวทางก็คือแอดจอยก็มีให้หลากหลายแนวทางจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า